สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่ตุ๊ก Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาชงเนสกาแฟ เข้มๆมันๆ และโกโก้เข้มๆมันๆ เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จัดไปเจ้านี้ กาแฟสามโกโก้สอง เรามาชงกันเลยจ้า ใช้ผงเนสกาแฟนะคะ เข้มๆก็หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆต่อหนึ่งแก้ว ผงโกโก้ก็เช่นกันค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเหมือนกัน แล้วก็ใส่ครีมเทียม ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำร้อนจัดอีก ห้าสิบมิลลิลิตร คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็เติมนมผสมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันดี ตักน้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์แล้วเทส่วนผสมลงไปนะคะ จะเต็มแก้วพอดี จากนั้นก็ปิดฝาได้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้ไข่มุกเราก็ตักไข่มุกใส่หนึ่งช้อนนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เรามีนมผสมเราชงเมนูไหนก็ได้ง่ายๆรวดเร็วค่ะ เนสกาแฟเข้มๆมันๆ หรือว่าโกโก้เข้มๆมันๆ ใส่นมผสมที่เราชงไว้สำเร็จแล้ว ชงง่ายและรวดเร็วค่ะ